สวัสดีครับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ ผมวันนี้กะนะครับ มาสวัสดีกันอยู่ที่นะครับ อำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับซอยแถวแถวระบอบไผ่นะครับ ผม นะครับ ตัวนี้นะครับซอยนี้ตรงข้ามกับซอย พิธีนะครับ ผมเลยซอยระบอบไผ่มาประมาณโลหนึ่งนะครับ ผมตัวนี้ จะเป็นฟอร์ดนะครับ ผม รุ่นเก่าดึกดำบรรพ์เลยนะครับเอาไปเห็นทางไหนอ่ะ เงาเชิญเอาไปเห็นไหน ไฟอยู่พุ่นดิโอ้ยแล้วดันนั่นก่อน นะครับมื้อนี้เขาก็มาหกเครื่องคือเก่านะครับ หกเครื่องนะครับสองลำรถเหมือนเดิมนะครับ อยู่คันไหนบนนี้พี่น้อง รอบนี้กะนะครับหลังจากเขาขึ้นของเมื่อวานนะครับกะนี่ครับ มันอยู่คันไหนคุณยิน คันนี้ใช่ไหม มันไม่ไกลกันหรอกศรีมหาโพธิ์อีกสองคันนู่น นะครับ อันนี้ก็สามคัน อันนั้นก็สามคันนะครับผม เดี๋ยวติถามเพื่อนว่าอยู่บ้านยังนะครับเด้อแต่ว่ากะยุนี่แหละระบอไผ่นี่นะพี่น้องบ่ไกลกันหรอก นี่ก็นะครับเดี๋ยวเพิ่นเอากระบอก กระบอกกระบอกใหม่นะครับตัวนี้เป็นกระบอกใหม่ แต่ว่าระบบเดิมนะครับผม เอฟ ซี เขาบอกเอาเอาระบบเดิมนะครับ นะครับตัวนี้ เป็นฟอร์ดรุ่นดึกดำบรรพ์เลยนะครับผมตัวนี้ กะสร้างไว้ตั้งแต่รอบก่อนนะครับรอบที่ผมมาติดอยู่ระบบไผ่นะครับ ผมมาติดไว้ไปที่นี่ก็ เพิ่นเห็นกันเพิ่นก็เคยสั่งกันต่อต่อเลยครับแถวระบบไผ่เยอะนะครับผมหลายคันแล้วนะครับ ศรีมหาโพธิ์หลายคันแล้วนะครับ โอเคพี่น้องเนาะแล้วก็ติดตามชมผลงานเขาได้นะครับผม จากติดตั้งมากับเรียบร้อยนะครับผมใส่เวลาไปประมาณสัก สองชั่วโมงนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ เป็นฟอร์ดนะครับผมฟอร์ดหกพันหกนะครับสิบ นะครับตัวนี้ การวางนะครับเกี่ยวเกาะนะครับพอดีนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นชุด กระบอก กระบอกใหม่แต่ไม่ได้แยกระบบนะครับยกสูงพี่น้องเด้อ เชิญลูกน้องไม่ได้รัดเด้ รัดแล้วมันปะ โอเคนะครับยกสูงนะครับผมแล้วทีนี้เขายกให้เบิ้งนะครับ ตัวนี้ ยกเกินเบิ้งนะครับ เป็นกระบอกไม้นะครับ ครับสูงนะครับสูง ตัวนี้ คันแรกของรอบนะครับ อยู่ที่ศรีมหาโพธิ์นะครับผมจังหวัดปราจีนนะครับเป็นคันแรกของรอบนะครับ ตัวนี้ไม่ได้แยกระบบนะครับตัวนี้ แต่ว่าเป็นกระบอกไม้นะครับ ยกสูงนะครับผมสูงปะ สูงไหมแบบนี้ <laughs> น่าจะสูงหรอกเนาะ รถสิบล้อคงไม่มีใครสูงขนาดนี้หรอกมั้ง เออนะครับ ครับ เป็นหกหูนะพี่น้องเด้อหกหูนะครับนี่เขากติขึ้นไปท่าตูมนะครับคันที่สองเลยนะครับ ท่าตูมรู้สึกว่าจะเป็นแยกระบบนะครับเด้อท่าตูมนะครับ ใกล้ๆกันนะครับห่างกันสิบโล แล้วก็ที่อีกคันหนึ่งก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับเพราะไกลดอกแถวๆน้องหอยนะเบิ่งทง นะครับตัวนี้ อยู่บ้านหยังคือบ้านนี่พ่อบ้านอะไรนะ
เนี่ย
ครับ
บ้านโป่งกระเพาะ
บ้านอะไรหยังก็
บ้านโป่งตะคอ
ดาบ้านโป่งตะ
ตะเคาะ
ตะคอ อ๋อบ้านโป่งตะคอนะครับผมตัวนี้ที่สองกันต่อเลยนะครับอยู่ที่พละท่าตูม นะครับตัวนี้ นี่ครับเจ้าของคนสั่งนะครับพี่น้องเด้อนี่ สั่งปลายเดือนก็ได้ปลายเดือนนี่ลีนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ก็ยี่สิบเท่าไหร่นะ ยี่สิบยี่สิบสี่ใช่ไหมวันนี้ รอบนั้นเราสั่งที่ไหนนะอยู่บ้านอะไรนะ
บ้านละบ่อไผ่
บ้านระบอไผ่นะครับไปสร้างถึงหม่องเขาติดตั้งเลยนะครับมื้อนั้น ครับว่าถึงเดือนนะผมก็ว่านัดปลายเดือนแต่ว่าก็ได้เร็วอยู่ครับบ่ทันได้ถึงปลายดีเดี๋ยวครับวันที่ยี่สิบสี่อยู่ นะครับตัวนี้คันแรกเลยนะครับของรอบ โอเคพี่น้องไปพอกันคันที่สองเลยนะครับผม